ผมจัดบ้านแล้วไปรื้อเจอรูปเก่าใบหนึ่ง จริงๆผมลืมไปแล้วนะว่ารูปใบเนี้ยเคยถ่ายไว้ด้วย วันเนี้ย เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆมาคุยเกี่ยวกับเรื่องรูปถ่ายใบนี้กัน สวัสดีครับทุกคน ตาตั้มทีวีวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆคุยเกี่ยวกับ รูปถ่ายธรรมดาธรรมดาใบหนึ่งของผมใบนี้นะ ครั้งแรกที่ผมไปเจอรูปใบเนี้ย โอ้โหผม จำได้ว่ามีเรื่องน่าประทับใจจนผมรู้สึกอยากจะเอามาคุยกับเพื่อนๆในวันนี้ นั่นก็คือ เจ้ามอเตอร์ไซคันสีขาวในภาพนี้นะครับ ในรูปเนี่ยน่าจะถ่ายช่วงประมาณปีสามแปด สามเก้านะครับซึ่งตอนนั้นผมเรียนมหาลัยอยู่มอเตอร์ไซคันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผม ใช้ เป็นยานพาหนะในการ เดินทางไปเรียนแล้วก็เข้าเมืองอะไรเงี้ยนะตอนสมัยนั้นต้องบอกว่าการเดินทางก็ ตอนแรกก็ไม่ค่อยสะดวกหรอกเพราะว่าผมใช้เป็นรถสองแถวนะรถโดยสารอย่างเงี้ยจนที่บ้านอ่ะออกเป็นรถมอเตอร์ไซค์มือสองให้คันหนึ่งซึ่งก็คือรถคันในภาพนี่แหละ เจ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ของ Honda นะครับชื่อรุ่นว่า Honda Dream หนึ่งร้อย หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อว่า Dream คุรุสภา เล่าเป็นเกร็ดนิดนึงนะครับ ตอนประมาณช่วงปีสามสิบเนี่ยบ้านเราอ่ะ มีการนำรถ Honda เข้ามาขายนะครับเป็นรถในตระกูลครับ ตอนที่เอาเข้ามาขายตอนแรกเนี่ย ได้มีการปรับเปลี่ยนชื่อรุ่นนะจากตระกูลคับไปเป็น Dream ด้วยเหตุผลทางด้านการตลาดแล้วก็ให้ชื่อจดจำง่ายอะนะ มีโครงการของคุรุสภานะครับที่จะช่วยเหลือข้าราชการครูในช่วงนั้น ก็นำเจ้ารถ Dream รุ่นนี้เป็น Honda Dream หนึ่งร้อยเนี่ยนะครับ เอามาเหมือนทำราคาพิเศษนะครับเพื่อที่จะให้ครูเนี่ยเข้าถึง รถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะใช้ในการแบบขี่ไปสอนนักเรียนอะไรเงี้ยได้ทั่วประเทศนะครับได้สะดวกจริงๆแล้วอ่ะ Honda Dream หนึ่งร้อยที่เอาเข้ามาขายในบ้านเรามันมีหลายสี แต่ สีที่คุรุสภา เอามาขายให้ข้าราชการครูเนี่ย จะเป็นสีขาวล้วนทั้งคันแบบนี้นะครับนั่นก็คือมันจะเป็นเหมือน signature เป็นตำนานไปแล้วล่ะเขาถึงได้เรียกกันว่าเป็น Dream คุรุสภานะครับ ส่วน Dream ที่ขายให้ประชาชนทั่วๆไปตามร้านข้างนอกอ่ะก็จะเป็นสีอื่นๆไปนะครับซึ่งก็จะไม่ใช่สีขาวล้วนแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเล่าให้ฟังนิดนึงนะ ช่วงเวลาที่เคยใช้เจ้ารถมอเตอร์ไซคันนี้ตอนนั้นน่ะผมจำได้ว่าที่ผมประทับใจเลยนะและจำมาถึงทุกวันนี้เลยก็คือเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซคันแรกของผมและผมก็เคยใช้มันขี่ข้ามจังหวัด สภาพรถที่เหมือนรถครอบครัวรถแม่บ้านอย่างเงี้ยนะ ผมขี่จากขอนแก่นไปอุดรไปกลับรวดเดียวนะครับ ระยะทางร่วมๆสองร้อยกว่ากิโลได้ โอ้โห แบบชิลๆเลยสบายมาก ก็เลยรู้สึกประทับใจว่าเอ้ยรถคันนี้มันมันก็ทนแล้วประสิทธิภาพมันก็ดีนะ ตอนนั้นที่ที่ใช้ขี่ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ วันนั้นเลยไปหาข้อมูลในเน็ตดูว่า อืม เดี๋ยวนี้ มันยังมีใครใช้อยู่ไหมเจ้า Honda Dream ร้อย คันสีขาวหรือ Dream คุรุสภาเนี่ย ปรากฏว่าพอผมไปหาข้อมูลในเน็ตเนี่ย ก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้โอ้โห มันกลายเป็นรถตำนานไปแล้วนะครับ มันกลายเป็นรถที่แบบว่าไม่ เป็นรถสะสมอ่ะ มีมูลค่า ก็คือมีคนแบบตามหารับซื้อในสภาพที่ดีๆนะ ในราคาสูงเลย ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น ตอนเนี้ย Honda Dream เนี่ย รุ่นใหม่ๆอ่ะ มันจะเป็นยังไง หน้าตามันประสิทธิภาพมันเครื่องยนต์อะไรมันจะเป็นยังไง ผมก็เลยเข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ของ Honda ดู ปรากฏว่าตอนนี้ Honda Dream ถูกถอดจากสายการผลิตไปแล้ว คือไม่มีแล้วนะครับ จนผมได้มารู้ทีหลังนะว่า Honda เนี่ยได้นำรถในตระกูลคัพ กลับมาสู่สายการผลิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อเล็กน้อยนะครับ จากคัพเป็น Super Cub ซึ่งบอกเลยว่าหน้าตา feeling ทีแรกผมเห็นนี่ โอ้โห นึกถึงดรีมคุรุสภาผมเลย มันอาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าอารมณ์อย่างเช่น บังลมหน้าอย่างเงี้ย มันจะเป็นทรงเหมือนพวกมอเตอร์ไซค์เรโทรนะครับ เห็นแล้วก็ได้ feeling มันเป็นความคลาสสิกจริงๆ ซึ่งทาง Honda เอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้เอาเข้ามาแค่ ตัว Super Cub เท่านั้น แต่ยังเอาพวกมอเตอร์ไซค์ในตำนานอีก หลายรุ่นเลยนะที่เอากลับมาปัดฝุ่นทำใหม่ ซึ่งในแต่ละรุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันมีเอกลักษณ์ ความโดดเด่นเฉพาะตัวนะครับ เหมือนอย่างเช่น Monkey ที่จะให้ความรู้สึกเหมือนกับแบบเป็นพวกคนซนๆซ่าๆ หรือว่าเป็น ซี ที หนึ่งสองห้า สายลุยสายแคมป์ หรือแม้กระทั่งรุ่นล่าสุดอย่าง Dax ให้อารมณ์แบบฉีกกฎไม่ตามใคร สุดท้ายก็คือเจ้า Super Cub หรือมีรหัสที่ทาง Honda ให้เรียกว่า ซี หนึ่งสองห้า เป็นพรีเมียมเรโทรแล้วก็ออกเป็นสาย craft เอาจริงๆ รถมอเตอร์ไซค์สำหรับผมเนี่ย เอาไว้สำหรับเดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแค่นั้น นั่นคือความรู้สึก ในอดีต แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เหมือนอย่างทาง Honda เนี่ยก็ได้มีการแตกแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งขึ้นมา ใช้ชื่อว่า CUBHOUSE ซึ่ง เอกลักษณ์ของ Clubhouse ก็คือจะ จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์เฉพาะมินิไบค์ พรีเมียมนะครับ ซึ่งก็เป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นที่เป็นตำนานของ ทาง Honda นะครับ จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะ ก็จะมีทั้งเป็นรุ่นที่เป็น Standard นะครับ รุ่นมาตรฐาน แล้วก็จะเป็นรุ่นที่ Customize แต่งมาแล้วนะ แต่งแบบเท่ๆมา แล้วก็จะเป็น Limited ที่จะมีการ Co-Collab นะครับ กับพวกบรรดาแบรนด์ต่างๆนะครับ ภาพยนตร์หรือว่าเกมหนัง นอกจากนี้ Cubhouse ก็ยังมีของแต่งทำให้รถเราเนี่ย สะท้อนความเป็นตัวตนของเราโดยที่แบบว่าออกมาในรูปแบบที่ไม่ซ้ำใคร เสื้อผ้าที่เป็น premium street brand นะครับ ผู้ขับขี่เนี่ยได้ mix and match ตามความต้องการอย่างสนุกสนานให้มันเข้ากับรถ มีครบเลยทั้งรถทั้งชุด นอกจากนี้แล้วใน Cubhouse ก็ยังมี community เล็กๆนะ เป็นเหมือนเป็นคาเฟ่นะครับ เอาไว้ให้ชาว Cubhouse เนี่ยได้ แลกเปลี่ยนไอเดียพูดคุยทำกิจกรรมอะไรร่วมกันได้ ก็จะมีมุมอยู่ในตัวโชว์รูมของ Cubhouse เลย และที่เด็ดเลยที่ผมชอบมากก็คือทาง Cubhouse เนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่จะให้ ชาว Cubhouse เนี่ยได้ทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะ หรือที่เรียกกันว่าการออกทริปอะนะ หรือขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูคอนเสิร์ตกัน หรือว่าสัมผัสประสบการณ์การขี่มอเตอร์ไซค์ในสนามแข่งจริง รวมถึงพวกการไปออกแคมปิ้งแบบนี้ก็มีนะ ก็เรียกได้ว่าหลากหลายเลย แล้วก็จัดกิจกรรมเรื่อยๆเลย พูดมาถึงตรงนี้แล้วผมก็นึกว่าผมไม่น่าเชื่อเลยนะ จากภาพถ่ายธรรมดาภาพหนึ่งเนี่ย มันจะนำพาผมไปถึงเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาของ Cubhouse ที่เป็นมากกว่าแค่ โชว์รูมรถมอเตอร์ไซค์ได้เลย พูดแล้วก็อยากไปลอง ลูบๆคลำๆจับไอ้เจ้าตัว ซี หนึ่งสองห้า ดูนะ